ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมา ต่อจากเมื่อวานนะพี่น้องมาเรียนรู้การ อธิบายอัลกุรอานในซูเราะห์ อันนิสา นะเมื่อวานเราได้พูดคุยไปถึงเรื่องพวกอะห์ลุลกิตาบพวกชาวคัมภีร์หรือว่า พวกยิวนะที่ได้ มีการฝ่าฝืนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวถึงการฝ่าฝืนของพวกเขาใน หลากหลายรูปแบบในอายะที่153ขึ้นมานะอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่า ยัสอะลุกะอะห์ลุลกิตาบอันตุนัซซิลอะลัยฮิมกิตาบัมมินัสสมา ฟะกอดซะอะลูมูซาอักบรมินซาลิกะฟะกาลูอะรินัลลอฮะญะฮเราะห์ ฟะอัคซัตฮุมุศศออิกะตุบิซุลมิฮิมซุมมัตตะคซุลอิจลมินบะอดิมาจาอัตฮุมุลบัยยินาตฟะอะฟาวนาอันซาลิก วะอาตัยนามูซาซุลตานัมมุบีนา อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอายะห์ ที่153นี่ว่าชาวคัมภีร์เนี่ยได้ถามเจ้าโอ้มุฮัมมัดถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่าให้เจ้าเนี่ย ขอให้มีคัมภีร์เนี่ยลง มาหาพวกเขา ที่ลงมาจากฟากฟ้าหมายความว่าคือต้องการที่จะถามท่านนบีในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ไม่น่าจะสามารถทำได้เพราะว่าต้องการสร้างคำถามนะพี่น้องคือแนวทางของการที่พยายามที่จะให้สัจธรรมเนี่ยมันหายไปเนี่ยบรรดาผู้ที่ปฏิเสธพยายามที่จะหาลู่ทางต่างๆมาและหนึ่งในนั้นก็คือการพยายามเอาคำพูดที่อะไรฮะที่เรียกว่าคำพูด พยายามจะให้ท่านนบีเนี่ยทำไม่ได้ ดังในบางเหตุการณ์นะพี่น้องที่พวกมุชริกีนเนี่ยขอท่านนบีบอกท่านนบีว่า ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อะไรทำให้ภูเขาซอฟาเป็นทองคำแล้วพวกเราจะศรัทธาดังที่เราเคยคุยกันไปในตอนก่อนนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยมาบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า จงแสดงมุอญิซาตให้เราดูหน่อยแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้แสดงอะไรให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นผ่าดวงจันทร์ออกเป็นสองซีกจนกระทั่งว่าเห็นอะไรฮะเห็นดวงจันทร์นั้นอยู่ระหว่างภูเขาระหว่างภูเขา เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์นี้เนี่ยพวกยิวก็เลยมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกกับท่านนบีว่า ให้ประทานคัมภีร์มาให้พวกเขาหน่อย และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ปลอบใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึง สิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ขอกับมูซา หมายความว่าแม้กระทั่งนบีที่มาจากกลุ่มของพวกเขาเองคือพวกบันิอิสราเอลนบีมูซาคือนบีที่มาจากพวกบันิอิสราเอลแล้วก็มาดะอวะพวกบันิอิสราเอลอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าแม้กระทั่งนบีของพวกบันิอิสราเอลเองเนี่ยพวกเขาทั้งหลายก็ยังฝ่าฝืนเลยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟะกอดซะอะลูมูซาอักบรมินซาลิกพวกเขาทั้งหลายได้ขอมูซาได้ถามมูซาขอกับมูซาเนี่ยในสิ่งที่มันหนักกว่านี้อีกสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้อีกฟะกอลูอารินัลลอฮะญะฮเราะห์ พวกเขาบอกว่าขอให้เราได้เห็นอัลลอฮ์แบบชัดๆเลยฟะคอดัตฮุมุศศออิกะตุบิซุลมิฮิม อัลลอฮ์ตะอาลาจึงได้จัดการพวกเขาด้วยการให้มีกัมปนาตมาจัดการพวกเขาด้วยกับการ อะไรฮะด้วยกับการ อาธรรมของพวกเขาซุมมัตตะคอดุลอิจละมินบะอดิมาจาอัตฮุมุลบัยยินาตฟะฟาวนาอันซาลิกต่อมาเขาทั้งหลายก็ได้ยึดเอาวัวนะยึดเอาวัวมาหลังจากที่มีสัจธรรมมาให้กับพวกเขาคือการยึดเอาวัวมาในการที่รวบรวม สิ่งมีค่าต่างๆแล้วก็มาปั้นเป็นรูปวัวดังที่ซามูรีมันได้ทำเนี่ยฟาฟาวนาอันซาลิกแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกว่าและเราได้อภัยให้จากสิ่งนี้และเขาก็ได้ฝ่าฝืนอีกนะแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอาตัยนามูซาซุลตานัมมุบีนาแล้วเราก็ได้ให้มูซาเนี่ยมีอำนาจที่ชัดเจนวะรอฟะนะฟาวกะฮุมุตตูรบิมีซากิฮิมวะกุลนาละฮุมุดคุลุลบาบะซุจญะดาวะกุลนาละฮุมลาตะอดูฟิสซับตวะอัคซนามินฮุมมีซากันกอลีฎอแล้วเราก็ได้ยกภูเขาตูรเนี่ยได้ ยกขึ้นเหนือพวกเขานะด้วยกับพันธสัญญาของพวกเขาวะกุลนาละฮุมุดคุลุลบาบะซุจญะดาและเราก็บอกพวกเขาว่าให้เข้าประตูไปโดยที่ทำการอะไรทำการสุญูดวะกุลนาละฮุมลาตะอดูฟิสซับตแล้วเราก็ได้บอกพวกเขาว่าอย่าทำการฝ่าฝืนในวันเสาร์คือเรื่องของการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ห้ามการหาปลาในวันเสาร์วะอัคซนามินฮุมมีซากันกอลีฎอแล้วเราก็ได้เอาสัญญาอย่างหนักแน่นจากพวกเขา หมายความว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกมาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้เอาพันธสัญญาจากพวกยิวจากพวกอัลกิตาบเนี่ยอย่างหนักแน่น ฟะบิมานักฎิฮิมมีซากะฮุมวะกุฟริฮิม บิอายาติลลาฮ์วะกัตลิฮิมุลอัมบิยาอะบิฆอยริฮัก วะกอลิฮิมกุลูบุนากุลฟบัลตะบะอัลลอฮุอะลัยฮาบิกุฟริฮิมฟะลายุมินูนอิลลากอลีลา แล้วเขาได้บอกว่าและด้วยกับอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสต่อมาว่าฟะบิมานักฎิฮิมมีซากะฮุมและด้วยการที่พวกเขาทั้งหลายได้มีการอะไรมีการบิดพลิ้วสัญญามีการยกเลิกสัญญาของพวกเขาเนี่ยวะกุฟริฮิมบิอายาติลลาห์และการปฏิเสธของพวกเขาที่มีการปฏิเสธต่ออายะห์ต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกัตลิฮิมุลอัมบิยา แล้วการที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการฆ่าบรรดานบี บิกอยไรฮักอันนี้อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวถึงความผิดของพวกเขาอีกว่าหนึ่งในสิ่งที่บรรดาพวกชาวอะห์ลุลกิตาบชาวคัมภีร์เนี่ยได้มีการฝ่าฝืนก็คือนะฮะทำการฆ่าบรรดานบีของเขาบิกอยไรฮักโดยที่ไม่มีความถูกต้องไม่มีความสัจจริงว่าเกาลิมกุลูบุนากุลฟและพวกเขาทั้งหลายก็ได้บอกว่าหัวใจของพวกเราเนี่ยได้มีอะไรฮะมีสิ่งปิดกั้นอยู่ บัลตอบะอัลลอฮุอะลัยฮายิ่งไปกว่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่ อะไรนะทำการปิดบนหัวใจของพวกเขาบิกุฟริฮิมด้วยการปฏิเสธของพวกเขาฟะลายุมินูนะอิลลากอลีลาดังนั้นพวกเขาทั้งหลายก็จะไม่ศรัทธานอกจากกลุ่มชนเพียงน้อยนิดเท่านั้นคือผู้ที่ศรัทธาต่อท่านนบีมูซาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มชนที่เพียงน้อยนิดเท่านั้นเพราะอะไรเพราะหัวใจของเขานั้นได้ถูกปิดกั้นและคนที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคนี้ก็เช่นกัน วะบิกุฟริฮิมวะกอลิฮิมอะลามัรยามบุฮตานันอะซีมาและด้วยการปฏิเสธของพวกเขาคือด้วยการปฏิเสธของพวก บันิอิสราเอลวะกอลิฮิมและคำพูดของพวกเขาต่อมัรยัมบุฮตานันอะซีมาที่เป็นการโกหกอย่างยิ่งใหญ่แหละ <coughs> ในการใส่ร้าย <coughs> หรือว่ากล่าวหา พระนางมัรยัมตอนที่นางได้ตั้งครรภ์เนี่ยว่านางได้ ทำผิด ในหลักการศาสนาทำผิดในเรื่องของการผิดประเวณีวะกอลิฮิมอินนากอตัลนันมะซีฮะอีซาบนะมัรยัมรอซูลุลลอฮิวะมากอตลูฮูมาศอลบูฮูวะลากินชุบบิฮะละฮุมและคำพูดของเขาที่เขาได้บอกว่าเราได้ทำการฆ่ามาซีฮะอีซาบนะมัรยัม ที่เป็นรอซูลของอัลลอฮ์แล้วแต่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าเขาไม่ได้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ฆ่านบีอีซาแล้วก็ไม่ได้จับนบีอีซาตึงไม้กางเขนแต่ว่ามีอีกคนหนึ่งที่ถูกทำให้เหมือนนบีอีซาคือพวกเขาเองนั่นแหละ นะคนในกลุ่มพวกยิวเองนั่นแหละแต่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทำให้ เหมือนนบีอีซาพวกเขาก็เลยจับมาโดยนึกว่าเป็นนบีอีซาวะอินนัลลซีนัคตะลฟูฟีฮิละฟีชักกิมมินแท้จริงบรรดาผู้ที่ได้มีความขัดแย้งในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีความสงสัย นะสงสัยจากเรื่องนี้มาละฮุมบิฮิมินอิลมินอิลลัตติบาอัลฎอนพวกเขาทั้งหลายไม่ได้มีความรู้อะไรนอกจาก อะไรฮะการปฏิบัติตามความคิด คือคิดเอาวะมากอตะลูฮุยะกีนาและพวกเขาทั้งหลายก็ไม่ได้ฆ่านบีอีซาโดยที่มีความมั่นใจคือตอนที่ฆ่าไปเนี่ยไม่ได้มีความมั่นใจว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นนบีอีซาบัรรอฟะอะฮุลลอฮุอิลัยฮิวะกานัลลอฮุอะซีซันฮะกีมาแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ยกท่านนบีอีซาขึ้นไปหาพระองค์ วะกานัลลอฮุอะซีซันฮะกีมาและแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงเก่งไกลผู้ทรงปรีชาญาณยิ่งเพราะนั้นนี่คือหนึ่งในอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เรานะว่าในเรื่องของนบีอีซาว่านบีอีซานั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงยกท่านนบีขึ้นไปสู่ฟากฟ้าและท่านนบีอีซานั้นจะลงมาในอาคิรซะมาน ในตอนอะไรฮะก่อนวันกิยามะห์ซึ่งการลงมาของนบีอีซานั้นเป็นหนึ่งในสัญญาณใหญ่ของวันกิยามะห์ วะอิมมินอะห์ลิลกิตาบอิลลาลยุมินันนะบิฮิกับละเมาติฮ์วะยอมัลกิยามะห์ยะกูนุอะลัยฮิมชะฮีดา และมีบางส่วนของชาวคัมภีร์นะที่เป็นคนที่ ศรัทธาต่อท่านนบีอีซาศรัทธาเขาก่อนที่ท่านนบีอีซาเนี่ยจะได้ทำการ เสียชีวิตนะ เพราะฉะนั้น ชาวอะห์ลุลกิตาบ นะบางคนได้มีการศรัทธาต่อท่านนบีอีซาก็คือบางคนอัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้คำว่า มินอะห์ลิลกิตาบนะว่ามีชาวคัมภีร์เนี่ยชาวคัมภีร์บางส่วน ที่ได้เป็นคนที่ศรัทธาต่อท่านนบีอีซาท่านนบีอีซาก่อนนบีอีซาจะ อะไรนะก่อนท่านนบีอีซาจะ เสียชีวิตหรือว่าก่อนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ เก็บท่านนบีอีซาไป หรือว่าอายะนี้เนี่ยนะ ดอมีรที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเนี่ยว่า วะอิมมินอะฮลิลกิตาบอิลลาลายุมินันนะบิฮิกับละเมาติฮ์ นะ มีชาวคัมภีร์บางคนเนี่ยเป็นคนที่อะไรนะทำการศรัทธาต่อนบีอีซาก่อนที่ท่านนบีอีซา จะเสียชีวิตไปก็คืออะไรฮะก่อน ในอายะนี้เนี่ยอุลามะได้บอกว่าหมายถึงในตอนที่ใกล้วันกิยามะห์ นะแล้วก็ได้มีสัญญาณใหญ่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยนะเพราะว่ามีหะดีษอยู่หลายบทที่พูดถึงการมาของท่านนบีอีซาในอาคิรซะมานในก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์เกิดขึ้นนะแล้วก็ท่านนบีอีซาเนี่ยได้ลงมาแล้วก็ทำการเป็นผู้ที่ทำการฆ่าดัจญาล และชาวคัมภีร์เนี่ยก็จะมีบางกลุ่มที่ได้ทำการศรัทธาต่อท่านนบีอีซา พร้อมกับบรรดามุมินนะแล้วในวันกิยามะห์เนี่ยท่านนบีอีซาก็จะเป็นหนึ่งในคนที่มาเป็นสักขีพยานนะเพราะฉะนั้นในอายะนี้เนี่ยความหมายของอายะนี้ก็คือมีชาวคัมภีร์บางคนที่เป็นคนที่ศรัทธาต่อท่านนบีอีซา ก่อนที่ท่านนบีอีซาจะทำการเสียชีวิตไปหมายความว่าก่อนตอนหลังที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีอีซาลงมาสู่พื้นดินเนี่ยแล้วก็ทำการฆ่าดัจญาลจัดการฆ่าดัจญาลแล้วก็มีทั้ง ชาวอะห์ลุลกิตาบชาวคัมภีร์ที่ได้ศรัทธาต่อท่านนบีอีซาและ ประชาชาตินี้เช่นกันที่เป็นคนที่ ศรัทธาต่อท่านนบี อีซาเพราะฉะนั้นในวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกต่อมาว่าวะยอมัลกิยามะฮ์ยะกูนุอะลัยฮิมชะฮีดาและในวันกิยามะห์นบีอีซาก็จะเป็นหนึ่งในคนที่อะไรครับเป็นคนที่มาเป็นสักขีพยานเป็นผู้ที่ยืนยันต่อการปฏิบัติของ ประชาชาติของเขาว่าเป็นการปฏิบัติที่ตรงตามหลักการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นใน การมาของท่านนบีอีซาคือการมายืนยัน ความเป็นจริงของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่าท่านนบีอีซานั้นจะมาในอาคิรซะมานเพราะฉะนั้นการที่ท่านนบีอีซามาก็คือมาด้วยกับการอะไรฮะ กำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ได้มาในการนำละหมาด แล้วก็ได้มาจัดการทำการฆ่ามาซีฮ์ดัจญาล فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا แล้วได้กับ การอธรรม ที่มาจากบรรดาผู้ที่มินัลลดีนะฮาดูเขามินัลลดีนะฮาดูหมายถึงบรรดาผู้ที่เป็นยิวนะฮัรรัมนาอะลัยฮิมฏอยบาตินอุฮิลลัตละฮุมเราก็ได้ ห้ามพวกเขาจากสิ่งที่มันดีๆที่เคยเป็นของฮาลาลกับพวกเขาวะบิซัดดิฮิมอันซะบีลิลลาฮิกะซีรอแล้วได้กับการที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการขัดขวางจากแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมาก ในอายะนี้หมายความว่าด้วยกับความการอาธรรมของบรรดาผู้ที่อะไรฮะผู้ที่ เป็นยิวนะเพราะพวกอะห์ลุลกิตาบเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จึง วางสิ่งที่เป็นของฮาลาลเนี่ยให้เป็นของต้องห้ามกับพวกเขาหมายความว่าด้วยกับการฝ่าฝืนของเขาทั้งหลายที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวมาในอายะก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่อายะที่153เนี่ย แล้วก็ การอาธรรมของพวกเขาเนี่ยเป็นเหตุทำให้อัลเลาะห์ตะอาลาต้องทำการห้ามในสิ่งที่เคยเป็นของฮาลาลกับพวกเขาและด้วยสาเหตุที่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้ทำการขัดขวางแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขัดขวางเส้นทางของอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างมากวะอัคซิฮิมุรริบา และการที่พวกเขาทั้งหลายได้กินดอกเบี้ยวะกอดนูฮูอันฮูวะอักลิฮิมอัมวาลันนาซิบิลบาติลทั้งที่พวกเขาทั้งหลายนั้นเนี่ยแท้จริงพวกเขาทั้งหลายนั้นเนี่ยได้ถูกห้ามจากการกินดอกเบี้ยมาแล้ววะอักลิฮิมอัมวาลันนาซิบิลบาติลและการที่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้กินทรัพย์สมบัติของมนุษย์ด้วยกับอะไรฮะด้วยกับความไม่ถูกต้อง อันนี้คือหนึ่งในแนวทางที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตำหนิเอาไว้นะว่าการกินดอกเบี้ย คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อะไรฮะได้ลงโทษพวกยิวแล้วก็การที่พวกเขาทั้งหลายได้ห้าม ทั้งที่และการที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการโกงกินทรัพย์สมบัติของคนอื่น วะอาตดนาลิลกาฟิรีนมินฮุมอาซาบันอะลีมาและอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่า และแท้จริงเราได้ เตรียม การลงโทษที่แสนเจ็บปวดไว้ให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธจากพวกเขาจากพวกไหนพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงชาวอะห์ลุลกิตาบกล่าวถึงชาวคัมภีร์และกล่าวถึงการฝ่าฝืนของพวกเขาแล้วพระองค์ก็ได้จบท้ายอายะนี้ว่าวะอาตดนาลิลกาฟิรีนมินฮุมแล้วเราก็ได้เตรียมให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธจากบรรดาพวกเขาเนี่ย เตรียมอะไรฮะเตรียมอาซาบันอาลีมาเตรียมการลงโทษที่แสนเจ็บปวดเพราะนั้นด้วยกับการฝ่าฝืนของพวกเขาด้วยกับการที่เขาได้ขัดขวางมนุษย์ออกจากเส้นทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขัดขวางมนุษย์ไม่ให้ได้รับทางนำแล้วด้วยการที่เขาได้กินดอกเบี้ย ทั้งที่เขาได้ ถูกห้ามจากการกินดอกเบี้ยมาแล้วและการที่พวกเขาทั้งหลายได้โกงกินทรัพย์สินคนอื่นมาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้ทำการลงโทษพวกเขา ด้วยกับการที่ อะไรฮะด้วยการที่ไม่ให้พวกเขาทั้งหลายได้ด้วยการห้ามสิ่งที่เคยเป็นของฮาลาล อัลเลาะห์ตะอาลาก็วางบทบัญญัติห้ามจากพวกเขาแล้วในวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้เตรียมการลงโทษที่แสนเจ็บปวดไว้ให้พวกเขาทั้งหลายเช่นกัน และพระองค์ก็ได้กล่าวต่อมาในอายะที่162นะว่าลากินรอซิคูนฟิลอิลมิมินฮุม วัลมุมินูนยุมินูนบิมาอุนซิลอิลัยกะวะมาอุนซิลมินกับลิกวัลมุกีมีนัศศอลาฮ์วัลมุตูนัซซะกาตวัลมุมินูนบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรอุลาอิกะซะนุตีฮิมอัจรันอะซีมาแต่ว่าบรรดาผู้ที่เป็นคนที่มีความรู้อย่างอะไรฮะ อย่างล้ำลึกอัลรอซิคูนฟิลอิลมิคือบรรดาอุลามะที่มีความรู้อย่างลึกซึ้ง มีความรู้อย่างมาก ในเรื่องของการค้นคว้าจากพวกเขา จากพวกไหนฮะจากบรรดาชาวคัมภีร์ตอนนี้เรากำลังพูดถึงในอายะเนี่ยซียะกุนอายะในสำนวนของอายะกุรอานเนี่ยกำลังพูดถึงชาวคัมภีร์อะห์ลุลกิตาบอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าคนที่มีความรู้อย่างมากก็คือบรรดาคนที่อะไรฮะเป็นพวกนักบุญของพวกเขาเป็นพวกนักบวชที่ได้มีการเรียนรู้ของพวกเขาเนี่ย มินฮุมจากพวกเขาคือพวกไหนพวกอะห์ลุลกิตาบ วัลมุมินูนยุมินูนบิมาอุนซิลอิลัยกและบรรดาผู้ที่มีศรัทธา พวกเขาทั้งหลายนั้นได้ทำการศรัทธาด้วยกับสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับเจ้า วะมาอุนซิลมินกอบลิกและศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้ก่อนหน้าเจ้าวัลมุกีมีนัสศอลาห์และบรรดาผู้ที่ ดำรงละหมาด วัลมุตูนัซซะกาห์และบรรดาผู้ที่ทำการจ่ายซะกาตวัลมุมินูนบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรและบรรดามุมินผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และก็ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์อูลาอิกะซะนุตีฮิมอัจรันอะซีมาคนเหล่านี้แหละเราจะให้พวกเขาให้อะไรฮะเราจะให้ผลบุญอย่างใหญ่หลวงกับพวกเขา พวกไหนครับพี่น้องบรรดาคนที่มีความรู้อย่างลึกซึ้งแล้วก็บรรดาผู้ที่ปฏิเสธที่บรรดาผู้ที่ศรัทธาบรรดาผู้ที่มีความรู้อย่างลึกซึ้งและบรรดาผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ทำการศรัทธาต่อสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานมาให้กับเจ้ามุฮัมมัดแล้วก็ศรัทธาต่อสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานมาก่อนหน้าเจ้า และบรรดาคนที่ดำรงละหมาดคนที่จ่ายซะกาตที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์คนเหล่านี้แหละคือคนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ให้เขาได้รับผลบุญอย่างใหญ่หลวงอย่างมากมายเพราะอะไรอะเพราะเขาทั้งหลายได้รวมกันระหว่างความรู้แล้วก็อีหม่าน และการปฏิบัติ มีการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูล <coughs> ศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานให้กับบรรดานบีก่อนหน้านี้ศรัทธาต่อรอซูล ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้แต่งตั้งมาก่อนหน้านี้แล้วศรัทธาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วก็ศรัทธาต่อวันกิยามะห์คือคนเหล่านี้เนี่ยเขาได้รวมทั้งการศรัทธาและการปฏิบัติอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้เตรียมผลบุญไว้ให้กับพวกเขาซึ่งที่เป็นผลบุญอย่าง ใหญ่หลวง พอหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงพวกอะห์ลุลกิตาบ แล้วก็ได้กล่าวถึงภาคผลที่จะให้กับบรรดาคนที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นพวกยิวหรือว่าบรรดาคนที่เป็นผู้ที่มีศรัทธาที่ทำการดำรงละหมาดจ่ายซะกาตทำการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ศรัทธาต่อวันกิยามะห์เนี่ยพระองค์ก็ได้กล่าวในอายะห์ต่อมาว่าอินนาเอาไฮนาอิลัยกกะมาเอาไฮนาอิลานูฮิวันนบียมินบะอดิฮ์วะไฮนาอิลาอิบรอฮีมวะอิสมาอีลวะอิสฮากวะยะกูบวัลอัสบาตวะอีซาวะอัยยูบวะยูนุสวะฮารูนวะสุไลมานวะอาตัยนาดาวูดะซะบูรอ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ กล่าวต่อมาใน อายะนี้เนี่ยในเรื่องของการศรัทธาว่าแท้จริงเราได้ประทานวะฮีมาให้กับเจ้า เหมือนดังที่เราได้ประทานวะฮีมาให้กับนบีนูฮ์ แล้วก็ประทานมาให้กับ บรรดานบี ที่มาหลังจากนบีนูฮ์ และพระองค์ก็ได้กล่าวเน้นย้ำว่าเอาไฮนาอิลาอิบรอฮีมแล้วเราก็ได้ลงวะฮีมาให้กับอิบรอฮีม แล้วก็อิสมาอีลอิสฮากแล้วก็ยะกูบแล้วก็ลูกหลานของยะกูบแล้วก็ให้กับนบีอีซาแล้วก็อัยยูบนบียูนุส วะฮารูนวะสุไลมานแล้วก็นบีสุไลมานวะอาตัยนาดาวูดซะบูรอและอัลลอฮ์ได้บอกว่าและเราก็ได้ประทานคัมภีร์ซะบูรให้กับนบีดาวูด พระองค์ได้กล่าวชื่อบรรดานบีของใครพี่น้องบรรดานบีที่มาก่อนหน้านี้ก็คือนบีนูฮ์แล้วก็นบีอิบรอฮีมนบีอิสมาอิลนบีอิสฮากนบียะกูบแล้วก็พูดถึงนบีของบันิอิสราเอล นะในอายะนี้เพื่ออะไรฮะเพราะอะไรฮะพี่น้องเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงในก่อนหน้านี้เนี่ยกล่าวถึงคำสั่งที่พระองค์ ได้กล่าวกับพวกบันิอิสราเอลแล้วการฝ่าฝืนของพวกบันิอิสราเอลพระองค์จึงมีการเตือนให้รำลึกว่าชื่อนบีเหล่านี้เนี่ยคือบรรดานบีที่พระองค์ได้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้แต่งตั้งมาแล้วคือนบีที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวได้อะไรฮะได้ส่งมาให้กับพวกบันิอิสราเอลแต่พวกเจ้าเนี่ยได้ทำการฝ่าฝืนแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ทำผิดต่างๆในก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฆ่าบรรดานบีการ เบี้ยวสัญญาการบิดพลิ้วต่างๆเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวชื่อบรรดานบีพวกบันิอิสราเอลมาให้แล้วก็ยังได้กล่าวถึงคัมภีร์ของนบีดาวูดว่าไตนาดาวูดซะบูรอ และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวต่อว่าวะรุซูลัน กอดกอซัสนาฮุมอะลัยกะมินกับลวะรุซูลันลัมนะกอซุสฮุมอะลัยกและบรรดารอซูลคือบรรดารอซูลต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้แต่งตั้งมาเนี่ยมีรอซูลที่เราได้เล่าให้เจ้าฟัง มินกอบก่อนหน้านี้วะรุซูลันลัมนะกอซุสฮุมอะลัยกแล้วก็มีบรรดารอซูลที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้เล่าให้พวกเจ้าฟังไม่ได้เล่าบรรดานบีเนี่ยไม่ได้เล่าบรรดารอซูลเนี่ยให้กับเจ้าฟังโอ้มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้ แต่งตั้งบรรดารอซูลมาเนี่ยรอซูลบางท่านเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้เล่าให้เราฟังมีกล่าวไว้ในอัลกุรอานซึ่งชื่อของบรรดารอซูลที่ได้มีกล่าวไว้ในอัลกุรอานเนี่ยมีทั้งหมด25ท่านนะที่เราได้ท่องจำกันอยู่นะพี่น้อง และยังมีบรรดารอซูลที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้อะไรฮะไม่ได้กล่าวไว้ไม่ได้เล่าให้เราฟังเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งบรรดารอซูลที่อัลเลาะห์ตะอาลาทำการเล่าให้เราฟังเนี่ยมีบรรดารอซูลบางคนที่อัลเลาะห์ได้เล่าในเรื่องราวของเขาอย่างละเอียด อย่างเช่นนบีอีซานบีมูซาเนี่ยเป็นคนที่มีเรื่องราวในกล่าวไว้ในอัลกุรอานอย่างมากมากกว่านบีท่านอื่นนะแล้วก็นบีอีซาก็มีเรื่องราวถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน นะอย่างเยอะแล้วก็นบียูซุฟซึ่งเป็นนบีที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวของนบียูซุฟเนี่ยในซูเราะห์หนึ่งเลยนะในซูเราะห์ยูซุฟเพราะนั้นในการเล่าในการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เอาบทเรียนจากบรรดานบีต่างๆมาเล่าให้กับมากล่าวว่าในอัลกุรอานกล่าว ในคัมภีร์ของประชาชาตินี้เนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ส่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นเพียงแค่การกล่าวถึงบรรดารอซูลบางคนเพราะฉะนั้นการศรัทธาที่เราจะมีการศรัทธาต่อบรรดารอซูลเนี่ยศรัทธาต่อบรรดารอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาบรรดาอุลามะจึงบอกว่ามีการศรัทธาแบบมุจมัลแล้วก็มุฟัสซัลมีการศรัทธาแบบโดยรวมโดยรวมก็คือการที่เราศรัทธาต่อบรรดารอซูลทุกคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการแต่งตั้งมาซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยจะเลือกเฟ้นจากมนุษย์ธรรมดาเนี่ยให้มาเป็นนบีแล้วก็เลือกเฟ้นรอซูลเนี่ยจากบรรดานบีนั่นแหละ และจากบรรดารอซูลต่างๆเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้เลือกเฟ้นมาเลือกคัดมาว่าบรรดารอซูลที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาชื่อมากล่าวในอัลกุรอานแล้วก็เลือกบรรดารอซูลที่เป็นอุลุลอัซมเป็นบรรดารอซูลที่มีความหนักแน่นในการดะวะห์ ก็คือมีทั้งหมด5ท่านแล้วก็เลือกผู้ที่ประเสริฐที่สุดจากบรรดารอซูลจากบรรดาอุลุลอัซมก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เป็นนบีท่านสุดท้ายและเป็นนบีที่ ประเสริฐที่สุด และเป็นนบีที่จะไปทำการช่วยเหลือเราในวันกิยามะห์ในอะไรที่เราเรียกว่าชะฟาอะห์มาการให้การช่วยเหลือในเมากิฟที่ยิ่งใหญ่ที่บรรดาผู้คนเนี่ยพากันไปหาบรรดานบีต่างๆและบรรดานบีต่างๆก็บอกว่าได้มีการพูดถึงความผิดของตัวเองแล้วก็บอกว่านับซีนับซีตัวใครตัวมันนะไปหาคนอื่นไปหาคนอื่นจนกระทั่งว่ามาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็บอกว่าอานาลาฮาอานาลาฮาฉันเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้เองฉันจัดการเรื่องนี้เอง วะกัลละมัลลอฮุมูซาตัคลีมาและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้บอกว่าและอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทำการพูดกับมูซาซึ่งเป็นการพูดอย่าง จริงๆนะเพราะนั้นมูซาจึงได้รับฉายาว่าเป็นอะไรฮะเป็นกะลีมุลลอฮ์พี่น้องในความประเสริฐของบรรดานบีต่างๆเนี่ยที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวที่บรรดาอุลามะได้พูดถึงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนบีอิบรอฮีมคือคอลีลุลลอฮ์นบีมูซาคือกะลีมุลลอฮ์ความประเสริฐต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือความประเสริฐที่มีอยู่ในตัวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแต่ว่าบรรดานบีเหล่านี้นะมีความโดดเด่นในเรื่องนี้ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยโดดเด่นในหลายเรื่อง ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดด้วยเช่นกัน นะดังที่เราได้ดูในเหตุการณ์ในตัวอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับบทบัญญัติบน ที่ไหนฮะข้างบนฟากฟ้า นะบทบัญญัติการละหมาดเนี่ยท่านนบีก็พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือคอลีลุลลอฮ์เช่นกัน นะเพราะอะไรนะเพราะว่าคุลละเนี่ยคือ ระดับของความรักที่สูงที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับความประเสริฐตรงนี้ก็คืออันคุลละ นะก็คือการเป็นคนรักเพราะฉะนั้นหนึ่งในความเข้าใจที่เราเข้าใจผิดนะก็คืออะไรนะการที่เราบอกว่านบีมูซานบีอีซาหรือว่านบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์เป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ให้เขาได้พูดกับอัลลอฮฺตะอาลาซึ่งนี่เป็นความประเสริฐที่นบีมูซามีเหนือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงแล้วไม่ใช่ นะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยมีความประเสริฐเหนือนบีท่านอื่นอยู่แล้ว และนบีอิบราฮิมก็เช่นกันนะคำว่าคอลีลุลลอฮ์และบางคนให้ชื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเป็นฮะบีบุลลอฮ์ซึ่งเป็นการลดเกียรติท่านนบีลงมาเพราะท่านนบีคือคอลีลุลลอฮ์ท่านนบีได้บอกว่าอินนัลลอฮะกอดิตตะคซานีคอลีลันแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ยึดเอาฉันเป็นคนรัก เป็นคอลีลเพราะนบีมุฮัมมัดก็คือคอลีลุลลอฮ์เหมือนกันนบีอิบราฮิมก็คือคอลีลุลลอฮ์เหมือนกันนะพบกันใหม่นะพี่น้องในวันพรุ่งนี้กับการพูดถึงเรื่องราวของ <coughs> บันิอิสราเอลในซูเราะห์นิสาสำหรับวันนี้ก็คงฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศ็อฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์